เอกสารเอกอันนี้ครับเสียไป
สวัสดีครับพี่น้องเอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันย่ำค่ำย่ำแลงครับ เป็นเหตุบังเอิญหรือว่าถือว่าเป็นโอกาสดีเวลาเหมาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับมื้อนี้น้องมินครับ ร่างปู่อือลือครับ มาเยี่ยมถึงบ้านครับแล้วก็คิดว่ามื้อนี้สิมีแนวทางเด็ดๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับจังไดพี่น้องก็ตามพศมาเด้อครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับน้องมินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมิน
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะมื้อนี้คือรอแต่เดี๋ยวนี้
ครับ
<laughs> รอเป็นพิเศษ
ว่าแต่ไปเที่ยวลาวครับ เอารถข้ามไปลาวไปเที่ยวไปเฮ็ดบุญ
ว่า บุ้ยข้าไปเล่าพุ่นบ่ครับ
แม่นครับ ข้ามไปเทประเทศลาวไปเที่ยว
โอ้ไปหาปูขาวคุณต้น
ไป ไหว้ปู่ขาวแล้วก็มาไหว้ปู่อยู่ อ่า วัดเขาเอิ้นว่าคำชะโนดสองอยู่อุดรครับ
ครับ
ก็เลยคิดพ้อแม่นวลพ่อสอแม่รัฐพี่มนต์ก็เลยแวะมาเล่นนำครับ
ครับ โอ้ย
แวะมาบอกสะพานบุญ
ขอบคุณหลาย
บุญครับ
ๆเด้อที่แวะมาหา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า
<laughs> ครับ
บ่เห็นโดน
บ่เห็นโดนแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็รออยู่แล้วเนาะ
ช่วงนี้ก็สายสายบุญเพราะว่าช่วงนี้ทำบุญหาเฮ็ดบุญแล้วก็เที่ยวแหน่เพราะว่าเจ้าของก็อย่าลืมว่าคนเราเป็นมนุษย์เราเป็นมนุษย์เราก็ทางธรรมเราก็ทำทางโลกเราก็ต้องทำ
รอน้องมิน ครับ ครับ
ครับ
พูดถึงว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาเข้าบ่ถึงแนวทางของน้องมิน
ก็เข้าวันที่มิ้นบวชยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบก็มาเข้าสามศูนย์แล้วเลขขันน้ำมนต์ปู่ฤาษีเพิ่นเฮ็ดสรุปห้าสามศูนย์กับหกสอง
ครับ โอ้โค้งสุดท้ายนะครับ
โอ้ห้าสามศูนย์เลยบ่
แม่นครับ
เขาได้ตัวนี้
โค้งสุดท้าย
บุ้ยสามตัวแตก
สามตัวเลย
สามตัว
เนาะ
แม่นครับ
แตกเลยตัวนี้
แม่ไล่เพิ่นก็รับทรัพย์หลายอยู่ครับ
โอ
แต่ป้ายทะเบียนรถมิ้นน่ะมันออกดูเก้าหนึ่งศูนย์สาม
้
อืม
แม่นครับมันออกดู แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่ดวงบุญวาสนาเฮาล่ะแม่นเพิ่นให้อีกตัวหนึ่งเพิ่นอาจสิแบบให้ออกในโตแบบเลขอยู่กับมิ้นก็ได้จั่งซี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันบอก บอกบ่ถูกว่าผู้นั้นผู้นี้สิดวงสิสมพงษ์กับเฮาบ่แม่หรืออาจเพิ่นอาจอาจจะไปฝันเพิ่นอาจจะซื้อตัวที่เพิ่นฝันก็ได้ อาจสิถูกดวงกับเจ้าดวงเจ้าของ
จ้ะ
มีโอกาสก็เลยแวะมาเล่นนำมาบอกสะพานบุญเพราะว่า
ครับครับโอ้ ขอบคุณหลาย ๆ
มิ้นบวชวันที่ยี่สิบแปดเอ้ยไม่ใช่ สู่ขวัญนาควันที่ยี่สิบแปดบวชวันที่ยี่สิบเก้าครับ
บอกบุญ บอกบุญพี่น้อง เอฟ ซี นำเนาะ
ครับ บวชให้ครบพรรษาเลย
ครับ
ค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องเอฟ ซี ผู้ใดอยากไปก็ได้แม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับ อยู่ศรีบุญเรืองบวชอยู่แถวบ้าน ไปร่วมบุญร่วม
วัดใกล้บ้าน
แม่นครับ วัดใกล้บ้าน แต่ว่าประตูโค้งกระสังคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าประมาณเดือนสิงหาเพิ่นสิเอาพระปางนาคปกมาลงครับ
จ้า
เดือนสิงหากลางเดือนสิงหา
โอ้เดือนสิงหาเนี่ยบ่ครับ
ครับ
โอ้เดือนนานี่ตัวนี้
แม่นแม่กลางเดือนสิงหาเขาจะเอาไปลง
คือเข้าพรรษาแล้วเนาะ
แม่นเข้าพรรษาแล้วพ่อถ้าถามว่าตัวเลขแนวทาง เว้าเว้าเว้าหลายมันสิใหญ่ห่างตัวพ่อ
ตัวไหนเนาะครับ ตัวไหนเนาะท่าน
มันมันก็บ่หลายตัวดอก อันนี้ตัวที่มินมักเด้
อ่าให้น้องมินเขียนให้รถตัวที่มักหรือตัวมันสิออกนะครับ
ตัวที่มินมัก
เอาตัวมันออกเลยครับเด้อ
ตัวที่มินมัก
เอาตัวมันออกรอดสามตัวตรงเลย
ถ้าสองตัวเพราะว่ามินจะไล่ว่ามินเข้าหน้าวันที่แปดยี่สิบเก้าบวชเพราะสามสิบมันออกไปแล้วสามศูนย์มันออกไปแล้วคือตัดเลย จับใส่สามตัวแปดสองเก้าอันนี้วันบวชอันนี้กับเลขมักครับซ้ำนี่แหละ
แปดสองเก้า
เพราะว่ามันจะไม่ได้หลายตัว เพราะว่ามินจะจับใส่เข้าหน้าวันที่แปดบวชวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบคือมันออกไปแล้ว คือท่านตาให้ตัดออกไปเลย ก็คือจับแปดสองเก้าหรืออาจจะเป็นสามกับแปดตัวเดียวกันสามสองเก้าก็ได้
สามสองเก้าแปดสองเก้า
ครับ แมนครับ แต่ว่าก็ให้แม่แม่เพิ่นไปจับใส่อัน อันนี้มือที่งานมินบวชเด้อมันบ่ได้มีหลายตัวคือมินจับใส่แต่ว่าเลขที่มินชอบก็คือเก้าห้าหนึ่งหกแปดศูนย์แต่ว่าเลขวันนี้ติดศูนย์
เลขวันนี้ติดศูนย์บ่ครับ
ติดศูนย์อีก
แสดงว่าศูนย์นี่มาจักเปอร์เซ็นต์ครับน้องมิน
ถ้าจับใส่วงเวียนเป็นบ่พอ
ครับ
มันจะมีศูนย์มีเจ็ดมีเก้ามีแปดสี่ตัว แต่ติดศูนย์จะวนเวียนใส่เอาเอาศูนย์ไปใส่ศูนย์เก้าก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้ หรือศูนย์แปดก็ได้ครับ
อ๋อ
แล้วแต่เฮาสิจับมันบ่ครับ
แมนอันนี้คือคือมินอันนี้เลี่ยงให้เบิ่งเพราะว่าเลขมันจะมาสี่ตัวทั้งบนทั้งล่าง ถ้าถ้าแม่แม่หรือพ่อพ่อเพิ่นมักวิ่งเด้อันนี้มินบอกหมายถึงถ้าเพิ่นมักวิ่งบนล่าง มันก็ตกเจ็ดแปดเก้าป้ายทะเบียนรถมินอยู่ดีงวดที่แล้วที่มินบวชก็คือมันออกเจ็ดแปดเก้าเลยพอมินกลัวมันออกเลขเรียงเหมือนที่ผ่านมาที่ตอนที่มินบวชนะพ่อ
ครับ
ช่วงนั้นออกเจ็ดแปดเก้าเพราะมินกลัวคือเลขมันจะวนเวียน แต่ติดศูนย์แน่นอน
แต่ติดศูนย์แน่นอน
แมนพ่อศูนย์มาชั่วเลย
แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่หลักใดแม่นบ่ครับ
แมนครับ ถ้าเพิ่นมักวิ่งนะพ่อ
ถ้าเลขขยันหรือว่าเลขออกกำลังกายนี่คือศูนย์เม็ดเดียวแม่นบ่ครับ
แมนครับ
วิ่งศูนย์
แมนวิ่งศูนย์
ครับเลขออกกำลังกายคือศูนย์เม็ดเดียวครับ
มันออกสามสามสิบเอ็ดมันบ่แม่
แมน
แม่เลขสามสิบเอ็ดสิบ่ออกสามเอ็ดอยู่เนาะสามเอ็ดกคได้เนาะแม่
สามสิบเอ็ด
ครับผม
แมน
แม่น
กคหกหก
สิ้นเดือนพอดี
นี่ครับ
เอามาแล้ว
ครับ
นี่เต็ม
กะจับคำเว้าที่น้องมินเว้านำในเด้อครับ จับคำพูด
อ่ะ
ครับ
ด้วยตีเป็นปริศนาจับเอาครับ
จับเอา
มันค่อยสิได้เห็นชัด เพราะว่าก็ขึ้นอยู่ที่ดวงบุญวาสนาของแต่ละคน ขึ้นอยู่ที่ดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเด้อครับ
แมนครับแมน
ไม่ถูกก็อย่าโทษดวงบุญวาสนาตัวเอง
สอง
ถือว่าวิบากกรรมเฮายังใส่บ่ทันได้หมดก็คือจังมินนี่ล่ะ
ที่ชอบที่สุดน้องมินขออนุญาตครับ ที่ชอบที่สุด
ถ้าชอบที่สุดบ่พอเลขสามตัวบ่
ครับ
นี่แล้ว ที่ชอบที่สุด
สอง สองหาง
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แมนครับ
หกแปด
หกแปดศูนย์
ถ้าสองตัวก็คือ
ศูนย์
สองแปดกับสามหนึ่ง
สองแปด สามหนึ่ง
สองแปดกับสามหนึ่งถ้าสองตัว
ครับ ถ้าสองตัว
นี่นี่ปากกาแดงเนาะ
ถ้าชอบนี่ได้แม่อยู่นี่เด้
ให้น้องมินขีดเส้นใต้นะครับ ตัวที่เฮาชอบครับ
ตัวที่ชอบเด้อครับเพราะว่ามีสีวสีวิสีบเวียนให้
ครับผม
ตัวที่ชอบ
ครับ
หรือแม่แม่สีบ่ได้เอาตัวที่แบบมิ้นมักก็ได้ หรืออาจจะเป็นเลขตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันถ้ามันมาสี่ตัวเจ็ดแปดเก้า
อืมครับ
เรากันไว้ห้าบาทสิบบาท นี่ครับ
กันเจ็ดแปดเก้าบ่น้องมิ้น
แมนกันตัวนี้เลยเจ็ดแปดเก้า
จ้ะยานมันคือช่วงน้องมิ้นบวช
มันค่อยบ่หลายตัว แมนแม่บวชเอ่อ
ตัวร้อน
อหยังเกาะตอนนั้น นอนนอน
ทะเบียนรถไหมบ่
นอนวันที่เจ็ดเขาหน้าวันที่แปดบวชวันที่เก้า
อ๋อ โอ้จ้ะแม่นแม่น
ออกเจ็ดแปดเก้าทะเบียนมาแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง นี่ครับ เห็นบ่บอก
ครับเห็นอยู่ครับ โอเคเนาะ
ครับ
ชัดเจน
วงกลมเลยมักบ่ครับ
ชัดเจนชัดเจน
สอบวง
วงวงกลมนี่บ่ได้ให้เน้นเด้ครับ
ไปที่
อันอันนี้คือ
คือเลขชอบ
เลขสอบเลขมัก
คือมินชอบ แล้วก็สามตัวตัวนี้ครับ
ครับ
แม่นครับ แล้วแต่แม่แม่สิมักตัวนี้นำบ่แล้วแต่
เลขชอบของน้องมิน
เพิ่นมักนะครับ ให้เพิ่นเลือกเอาดวงดวงดวงแต่ละคนบ่คือกัน ซื้อตัวใดก็ถูก
ถ้าบ่มัก โทษเด้อน้องมิน ถ้าบ่มักให้เพิ่นไปจับเอาอยู่ในสี่โตนมันบ่ครับ
แม่นแม่นพ่อ
ไปจับเอาก็ได้
แม่นครับ
จับเองได้เนาะ
แม่นครับ
เอาตัวเน้นตัวนักของน้องมินมื้อนี้
ครับ
บอกพี่น้อง เอฟ ซี ชัดๆดูครับ
ถ้าถ้าถ้ามินเน้นก็คือหกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
แม่นครับ แล้วก็ตัวนี้แหละแปดสองเก้า
แปดสองเก้า
เพราะว่ามินเอามือมินบวชมาร่วมจับใส่กันเลย
อ๋อครับ
ครับ มันก็จะเป็นเลขสวยมันก็ติดเลขเก้าอยู่ดี
ครับ
บวชวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
แม่นแม่บวชวันที่ยี่สิบเก้าอาจจะ อาจจะพลิกเป็นมันออกหกสองอาจจะพลิกมันอาจจะเป็นสองเก้าก็ได้
สองเก้า
หรือห้าเก้า
ก็งามเลยสองเก้า
สองกับห้าตัวเดียวกัน
จ้ามันก็เป็นได้เนาะเป็นได้ค่ะ
แมนครับ
ครับตอนนี้น้องมิ้นมีหยังสิพูดสิเว้าถึงพี่น้อง เอฟ ซี ก็เชิญครับ
บ่มีหยังแม่พ่อมีแต่ถ้าแม่แม่อยากไปร่วมมือมิ้นบวชกะอยู่ศรีบุญเรืองครับอยู่บ้าน เขานาควันที่ยี่สิบแปดบวชวันที่ยี่สิบเก้า อยู่วัดศรีบุญเรืองบ้านหนองโกครับหนองโกหนองแต้
ครับ
คือไปบวชจำพรรษาอ่าหนึ่งพรรษา
หนึ่งพรรษา
แม่นครับเท่ากับสามเดือนแหละ
ครับเท่ากับสามเดือนเนาะ
ครับ ผลบุญผลกุศลสร้างบุญคุณงามบุญบารมีไว้ เพราะว่า ทุกวันนี้เราใช้ก็คือคุณงามความดีในอดีตภพชาติสู่ปัจจุบัน ปัจจุบันเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ต้องใช้คุณงามความดีเพื่อสร้างไปภพภูมิต่อ ครับกะบ่มีหยังหลายกะ สุดท้ายนี้น้องมินก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ที่ยังศรัทธาที่ยังฮักยังเมตตาก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อายุวรรณะสุขะพลังให้เฮงๆร่ำรวย สุผู้สุคนเด้อครับ ให้พ้นจากวิบากกรรมเคราะห์เลวร้ายทุกประการเด้อสำเร็จพรทุกประการคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ดังปรารถนาทุกประการครับ สาธุ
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 สาธ
สาธุ
ุ
สาธุขอบคุณน้องมินหลายๆเด้อที่มาเยี่ยม
ครับ